พวกเราคือทีมงานที่ดูแล Bedrock Audio ซึ่งเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และที่ปรึกษาด้านอะคูสติกกลุ่มเล็กๆ เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว พวกเรารวมตัวกันเพื่อก่อตั้งบริษัท เป้าหมายของเราคือการพัฒนาเครื่องมือวัดค่าอะคูสติกที่เราเฟ้นหากันมาตลอด แต่เราไม่เคยหามันเจอเลย เครื่องมือที่เชื่อถือได้และใช้งานง่าย ตลอดจนสามารถตอบสนองความต้องการในการวัดของเราได้ทั้งหมดโดยไม่สิ้นเปลืองเงิน เราเบื่อหน่ายกับเครื่องมือราคาแพงที่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการ และรู้สึกเหมือนถูกปล้น เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการซอฟต์แวร์ หรืออุปกรณ์เสริมใหม่ หลังจากการวิจัยและพัฒนาเป็นเวลานาน เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนั่นคือ Bedrock SM50 ตามมาด้วยผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ทุกวันนี้เราทำงาน Acoustic Consultancy โดยใช้เครื่องมือ Bedrock ของเราอย่างมีความสุข แต่ที่สำคัญกว่านั้น ในแต่ละปีเราได้เพิ่มลูกค้า Bedrock ที่พึงพอใจในผลิตภัณฑ์ของเราหลายร้อยราย รวมถึงผู้เชี่ยวชาญที่ใช้เครื่องมือวัดของเราทุกวัน คำถามคือ อะไรที่ทำให้ Bedrock แตกต่างจากแบรนด์มืออาชีพอื่น ๆ อย่างแรก เราได้ออกแบบให้เครื่องมือของเราใช้งานง่าย หน้าจอแบบสัมผัสใช้เพียงแค่ปลายนิ้วเหมือนกับสมาร์ทโฟน ไม่จำเป็นต้องใช้ปากกาสไตลัสแต่อย่างใด เมนูของเรามีความชัดเจน ใช้งานง่าย และอุปกรณ์ของเราสมบูรณ์แบบมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการเครื่องเสียงมืออาชีพ เสียงในสิ่งแวดล้อม เสียงในอาคาร หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง คุณจะพบสิ่งที่คุณต้องการในเครื่องมือเรา และสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือทุกฟังก์ชันได้ถูกรวมอยู่ในราคาซื้อแล้ว สิ่งนี้ทำให้เรามีความแตกต่างจากคู่แข่ง Bedrock เป็นแบรนด์มืออาชีพที่มีราคาจับต้องได้มากที่สุดในตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เราไม่คิดค่าบริการสำหรับอุปกรณ์เสริมและการอัปเกรด อุปกรณ์พร้อมมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ และเมื่อเราพัฒนาฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา คุณจะได้รับไปฟรีๆผ่านการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสายเคเบิลและอะแดปเตอร์ใดๆอีกต่อไป ไม่มีการสมัครสมาชิก นอกเหนือไปจากการบริการสอบเทียบหรือ Recalibration เราจะไม่เรียกเก็บเงินจากคุณอีก เพราะฉะนั้นลืมค่าใช้จ่ายจิปาถะไปได้เลย ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในราคาซื้อของคุณแล้ว เราปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกัน และปฏิบัติตามขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้องเดียวกันกับแบรนด์ที่มีราคาแพงกว่าถึง 10 เท่า เป็นไปได้ยังไง เราซ่อนค่าใช้จ่ายแฝงหรือเปล่า คุณภาพของเราลดลงหรือไม่ คำตอบคือไม่ ไม่ใช่อย่างแน่นอน เราซื่อสัตย์และชัดเจนในเรื่องสเปคของผลิตภัณฑ์ของเรา คุณสามารถเปรียบเทียบ Bedrock กับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่อยู่ในตลาดได้เลย ราคาของเราย่อมเยาด้วยเหตุผลหลายประการ เช่น เราเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพและคล่องตัวมาก พนักงานของเรามีจำนวนไม่มาก แต่มีแรงจูงใจสูง เราเป็นเจ้านายตัวเองที่ไม่จำเป็นต้องตอบสนองความต้องการของผู้ถือหุ้นใด ๆ เราไม่ทำการตลาดมาก หากคุณไม่เคยได้ยินชื่อเรามาก่อน จึงไม่ใช่เรื่องแปลก นี่คือเรื่องราวของเรา หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา หรือพูดคุยกับร้านเซนส์ดี ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย สามารถสอบถามเราเกี่ยวกับข้อมูลการซื้อและราคาของเราได้เลย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ แล้วคุยกันครับ